สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะฮะเป็นเรื่องราวของเทรนเนอร์คลั่งรักนะฮะอันนี้เป็นชื่อของเขาจริงๆใน TikTok นะฮะถูกผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าไบรท์หลอกลวงให้รักครับ คือบอกว่าไบรท์เองเนี่ยนะฮะไปสมัครออกกำลังกายกับเขาหลังจากนั้นฮะก็ไปออกกำลังกายกันฮึบฮับฮึบฮับกันสักพักหนึ่งปรากฏว่า ก็รักกันแล้วฮะ แล้วก็กลับมาบอกว่าเนี่ย ดูสิไม่ได้ติดโควิดนะแต่ท้องวันนี้มานั่งกับเรานะฮะสวัสดีฮะไบรท์ครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอบคุณนะที่มาพูดคุยกับพี่
ค่ะ
รู้ใช่ไหมสื่อตามเยอะมาก
รู้ค่ะ
เมื่อวานคุณดูไหมในมุม
ใบ
ของมาร์ค
ใบเริ่มดูตอนที่เขาบอกว่าเหมือนทำนองว่าเริ่มนัดแบบเย็นขึ้นเย็นขึ้นอ่ะพอมันไม่จริงไปก็ไม่ดูแล้วเพราะว่าใบรู้สึกแบบ
รู้สึกว่าเขา
มันไม่จริงไง
แต่เขาบอกคุณไม่ใช่สเปคเขานะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงต้องเอาใบอัลตราซาวด์ปลอมไปให้เขาดู
ก็เหมือนเขาก็อยากให้เราไปหาหมอแต่เขาก็ไม่ได้รับผิดชอบจ่ายเงินหรืออะไรอะไรใบก็ต้องจ่ายบางทีใบก็ต้อง save ตัวเองอะพี่อะ
ก็คือคุณก็เลยบอกคุณแท้ง
ค่ะเพราะว่า
แล้วคุณก็ส่งให้มาร์คดูแล้ว
ไปวิ่งกันมา20กว่าโลอะค่ะ
ไปวิ่ง20โลทั้งที่ท้องรู้ว่าท้องก็เลยยังไปวิ่ง20โลอย่างเงี้ยเหรอมันไม่ดู
ค่ะ แต่เราก็ไม่ได้วิ่งเร็วไงค่ะพี่หนูก็วิ่งแต่ว่ามันไปวิ่งหลายงานตอนนั้นอะ
แสดงมาร์คไม่รู้เลยว่าคุณเคยมีสามีมาแล้ว3ลูกอีก4ถูกไหม
ค่ะ
ไม่เคยรู้ว่าคุณไม่ได้บอกเพราะอันนี้คือยอมรับโกหกเขา
ค่ะ
คนเนี่ยส่งข้อความมาหาพี่เยอะมากหนึ่งในนั้นคือป๋องกพลทองพลับ แล้วถามบอกหนุ่มถามจริงสวยไหมวะหนุ่ม ก็เลยถ่ายรูปส่งไปให้ดูเมื่อกี้นี้ ล่าสุดคุณไปคบกับเด็กอายุ 17 แล้วคุณไปหลอกเขาอีกว่าคุณท้องกับเขาใช่ไหม
อือฮึ ที่ ไม่ได้บอกว่าท้องนะคะ
ไม่ได้บอกว่าท้องใช่ไหม
ค่ะ
แต่แม่เขาบอกมาอย่างนั้นนะ
เหรอหนูแค่ยังไม่ได้ไปประจำเดือนเฉยๆแค่นั้น
ไปคบกับเด็ก17นานแค่ไหน
ก็ น่าจะ ก็ไม่นานนะคะ
2 อาทิตย์
อาจจะมากกว่านั้น บอกว่า
คุณไปคบเด็ก17หรือเปล่า
คบแต่ว่าจริงๆหนูไม่อยากให้กระทบถึงน้องเขาเลยนะก็เด็กมันน่ารักอะ
เด็กมันน่ารัก เห็นไหมล่ะ เขาบอกเด็กมันน่ารักแล้วเขา
หนูก็อยากคลั่งรักมั่งอะ
บอกอยากคลั่งรักบ้างอ่ะ เนี่ยนะ เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา เราเนี่ย เต็มคาราเบลละคันนี้ โอเคก็คือคนแรกเนี่ยคือเป็นช่างเครื่องมือแพทย์ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คนที่2เป็นทหารนะคนที่3เป็นหมอคนที่4เป็นเทรนเนอร์ คนที่5เป็นนักเรียน
น่ารัก
เหรอ
<laughs> ก็พูดเล่นๆไปอย่างนั้นแหละ
โอเคคนที่5เป็นนักเรียนนะโอเคพี่จะได้จดเอาไว้ก่อน
อือฮึ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณผู้ชมนะฮะ ครูเหนื่อยมากเรื่องชาวบ้านคืองานของเราไปจบครับ นี่หนูมั่นมากนะ
อุ๊ย